สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครอบครัวเราเนี่ยก็พากันมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะคะ ที่ชิน Sapporo ค่ะ ซึ่งการเดินทางเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากเลยนะคะ ขึ้นรถไฟใต้ดินเนี่ยสายสีส้มนะคะ ต่อเดียวมาถึงที่พิพิธภัณฑ์เลยค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์นะคะ ก็เปิดตั้งแต่ เก้าโมงนะคะ อันนี้คือเรามาถึงก่อน เก้าโมงนะคะ ก็ยังไม่เปิดคิวยาวเหยียดเลยนะคะ มารอกันตั้งแต่ยังไม่เปิดเลยนะคะ โอ้ ประตูเปิดแล้วค่ะ รีบเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ นี่ก็เป็นราคาบัตรนะคะ ที่จะเข้าชมกิจกรรมต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันก่อนนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ ต่อคิวกันยาวเลยค่ะ ซื้อบัตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันค่ะว่ามีกิจกรรมอะไรให้เล่นบ้างนะคะ
ほいじゃまた。
โอ้ かっこいい。ロボットね、ロボット。เย้やったー。ตีอะลูกเอาสิตีอะ มันจะมีซาวเหรอไหม ไหนทำดิ มีเสียงบ้าทำดิ ทำให้แม่ดูใหม่ดิ เอ้ย เปิดพุงได้ไงอ่ะ เต้นดิ เต้นดิ เอาสิเต้นดิ <laughs> เต้นดิ เออ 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 และเหตุผลจริงๆที่พวกเรามากันในวันนี้นะคะ ก็เพราะว่าออสวินเนี่ยเขาอยากจะดูดาวนะคะ ออสวินอยากจะศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับดวงดาวต่างๆนะคะ คุณพ่อเนี่ยเขาก็เลยพาออสวินมาที่ที่นี่นะคะ เพื่อมาดูท้องฟ้าจำลองกันค่ะ เดี๋ยวออสวินจะได้เห็นดาววะเนี่ย ดีป่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในฮอลล์ที่จะมาดูท้องฟ้าจำลองกันแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องเก็บโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าเขาห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ ออสวินก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าเขารอที่จะมาดูดาวเนี่ยมานานแล้วนะคะ ส่วนแม่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่มาท้องฟ้าจำลองค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็ดูดาวกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เที่ยงแล้วด้วยนะคะ ก็เริ่มหิวกันแล้วค่ะ เลยจะออกมาหาอะไรกินนะคะ พอออกมาเนี่ยก็คือเห็นว่าแบบด้านนอกเขามีเหมือนเป็นเปิดบูธขายของนะคะ แล้วก็มีเวทีด้วยนะคะ เขามีโชว์การเต้นกันด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็ทานอาหารเที่ยงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือด้านข้างของพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันจะมีห้างสรรพสินค้านะคะ เราก็เข้าไปทานกันที่นั่นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ออสวินเขาก็แบบอยากจะเล่นนะคะ ก็เลยมาปล่อยให้เขาเล่นตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ มันจะมีสนามเด็กเล่นเล็กๆอยู่นะคะ ส่วนป๊าป๊านะคะก็เริ่มไม่ไหวนะคะ บอกว่าขอนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดินมาทั้งวันเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ กิจกรรมเนี่ยมีให้ดูให้เล่นเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแค่บางส่วนที่พวกเราเอามาให้ดูเท่านั้นเองนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ครับ
ให้ใครครับ
ตรงนี้ตรงนี้
ให้ใครครับ ให้ใครครับ
ให้โอชิงครับ
<laughs> ตรงไหนครับ ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้
<laughs> ขอบคุณครับ